ເພິ່ນກຳລັງເລີ່ມຂົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີ່ມຖອຍລົດເຂົ້າເນາະ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຂົ້າເຈົ້າເພິ່ນຊິຂົນເມືອ ກຳລັງເອົາຂຶ້ນໃສ່ລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນລະ 20 ເພິ່ນໃສ່ ຄັນລະ 20 ສອບ. ລົດກໍມີຫຼາຍຄັນຢູ່ ເປັນແຖວເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກຳລັງເອົາຂຶ້ນຢູ່. ໃສ່ອີກສອບໜຶ່ງ.
ເບົາໆ ພີ່ນ້ອງ ເບົາໆ ຍອກເຂົ້າສຳສະໂນ. ເອີ ມາເລີຍ ເອີ ບໍ່ມີເບຣກເວີຍ.
ພໍ ພໍ.
ພໍ ພໍ. ຢູ່ເຮືອນເມື່ອ 15 ເປັນນະ ຄົນເມືອໝົດ.
ເອີ ນັ້ນກໍໄດ້.
ແມ່ນຕາວະ. ຕົວມາໄດ້ ແລ້ວໆ ຄັນໄດ້ຈັບ. ຢູທູບ ບໍ່ແມ່ນຢູທູບ.
ເອີ ໃສ່ລົດ. ໂອ້ ລົດໂຕນີ້ໄປໄກບໍ່ນີ້? ໂອ້
ລົດແຮງກໍໄປກຳກອກ.
ລົດໂຕນີ້ໄປໄກເນາະ.
รถเลือกเขาเลย
รถหลายกว่าเขาพี่น้อง โอ้ย คันฝุ่นเริ่มออกเลย เริ่มออกเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย คันตอนนั้นประมาณอยู่20สอบพุ่นแหละ
ออกเลย
ออกเมื่อก่อนเลย
78
เริ่มเลยรถ เริ่มออกเดินทาง
สินักตัว แต่จะชอบบ่ ใช่เลยนะ ใช้เบิดเลยวะ บัดทอดทันแล้วก็เอาลง อันมันนี่คนไปเลย ฮะ มวน
รถอันสิไผเองพอดีงาม รถอันนายพราน
เป็นอีกสอบ
เฮามาเลย
มันนะลงบ่
ครบแล้วบ่15
15
โอ้หันเชฟเฟอร์ชักบ่อนบ่ โอ้เชฟเฟอร์จักอีกแล้วบัดนี้ ออกเดินทางออกเดินทางเชฟเฟอร์จักเฮาคอยไปได้เว้ย
เฮ้ย ยายกิ่งล่างท่านกิ่งนาแล้ว
เฮ้ย เข้าเฮียก็ไปเลยนะได้วะ
เปิดหลอด มาเลย ลงอีก พอพอพอ
พอพอพอ
พอแล้ว ออกตุกน้ำ น้ำตุกน้ำ กุ๊กพยายามเอาลง ออกแล้วแม่
จักเด้
บ่ออกเลย
โอ้ยเป็นหยังเจ้า
โมไปเลยบ่จัก
รถหันพวกนั้นยัง
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวยาก
ผ่อนตีนี่หมู่ให้มาเจ้าถือประจำตอกทั่วหมู่เว้าหันไฟออกสุดสายสุดหลัง ฮะ นี่ หมู่ว่าออกวิทย์แล้วให้ตอกทั่วหมู่หัวจะได้ โอ้ เอานี่เด้อ
ครบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
จะได้สิออกหลังอีก
เอา มาวางได้จบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
ส่วนหมู่ จะได้ออกหลังเออ
คลิปหน้าพี่น้องพอกันไหมคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
แม่มันเว้า